เอาละครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับน้องใหม่ยูทูบเบอร์ไฟไม่แรงนะครับ คอมี Gluay นั่นเองนะครับและวันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า ผับ A แห่ ผับ B แห่ PUBG แห่ถูกหรือยังถูกแล้ว และวันนี้เราจะมากันที่ตี้สี่คนนะครับทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นน้องเจษนะครับน้องชายผมเองแล้วก็ทางด้านขวามือสุดก็จะเป็นน้องโย่นะครับส่วนคนที่สามที่อยู่ข้างหลังก็จะเป็นน้องโกนะครับผมส่วนผมคนกลางครับ Gluay คนเดิมคนดีเพิ่มเติมคือไก่เหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้แชมป์กันทั้งหมดกี่เกมนะครับก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวไปรับชมความสนุกกันได้เลยนะครับ
โหเดสตัน
เดตตันโอ้โหนี่มันด่านที่เราต้องการกันนี่หว่าเนี่ยใช่ไหม ตะกี้ได้ random map ปะหรือว่าล็อก map ไว้เลย
แรนดอมจาน
โอ้โหเปิดมาได้ด่านนี้ก็ดีอยู่ วางแผนไว้แล้วเนาะ ลงเมืองไหนดี ตามไอโยแล้วกันนะโยพาลงไหน
ตรงนี้ นี้
โอเคจัดไป
คนเพียบ
ดูจาก
ไม่มีไม่มี
แผนที่ยุทธศาสตร์แล้ว
ผมเคยลงมาก่อน
อ๋อโอเคเราจะยง
โกตึงวะเนี่ยวันเนี้ย
ลงตรงที่ mark นะ
อะไรนะ
ตึงวะเนี่ยวันเนี้ย
ไม่ตึงไม่ตึง
เอาดี
ยังไม่ได้แชมป์เลยเนี่ย
เกมนี้แหละโก
แบกด้วยแบกด้วย
เกมแรกของวันนี้ส่วนใหญ่เราต้องบูชายันก่อนนะ
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันเกมแรกเกมแรก
เกมแรกของวันอะ
โหยมันลงต่ำจังวะ เฮ้ยโยโดดอะไรวะเนี่ย
แต่เราต่ำกว่าไงแต่เราต่ำกว่า
ลงตรง mark เลยใช่ไหม
ใช่ใช่จาน
เลย
โอเคตอบให้ใจชื้น
เฮ้ยมีคนลง
มีคนแล้วน่ะตรงมาร์ค
เฮ้ยกูว่าไม่ work ว่ะ
ตรงมาร์คมีคน
ไม่ work ไม่
สองคน
work ไม่ work
ไม่ work
ชิบหายแล้ว
กูลงบ้านนี้ก่อน
ชิบหายแล้ว
ยิงมัน
ชิบหายแล้ว
หายแล้ว
เฮีย
เฮ้ยมันมาเอาผม
กูไม่มีปืน
มันมาเอาผม เออ
น้องเจษ เดี๋ยวพี่ไปช่วย
ไปกันไม่มีปืนว่ะ
หลังรถหลังรถแล้วก็บะ หลังรถกระบะ
โอเค
โอ้โห
ไม่มีปืนว่ะแป๊บนึงนะ
โอ้โห
โย่ไปแล้วไอ้เหี้ย
ตรงนี้
โอ้ย ไปกันหมดแล้ว เฮ้ยอยู่ตรงไหนอะ
มีติ๊กไว้
กี่ตัว
สอง
ตัวเดียวสองตัวข้างบน
เฮ้ยมันเห็นผมแล้วมันเห็นผมแล้วมันเห็นผมแล้ว
อีกตัวข้างบน อีกตัวข้างล่าง
แป๊บนึงนะ
เล่นเสียงเกม
อุ้ยเสียงตีนเต็มเลยโก
แป๊บนึงนะพี่
โอเคโอเค
สองตัว
อืม
ขึ้นยังไงอุ้ย
ภาวะเครียดโกกูไปแล้ว
โอ้โห มุมแม่งโคตรดีอ่ะ <laughs> อยู่บน
น็อกตัวหนึ่ง
สวย
<coughs> เหล็กตัว
โอเคน้องพี่ขอเติมเลยแป๊บนึง โกโกเห็นมันป่ะตอนเนี้ย
ไม่เห็นไม่เห็น ล่าสุดล่าสุดโดนตรงนี้ ตรง mark เลย
โอ้พี่ได้เสียงละ
มันโผล่หัวมาตรงนี้
ข้างบน
พี่ได้เสียง
ข้างบน
เฮ้ยเฮ้ย
มันชุบกันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมางี้แม่งมางี้คนหนึ่ง ตรงผมคนหนึ่ง
โอเคน้อง
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
เขาว่าโคลตี้ป่ะเนี่ย
เจอแล้วพี่เจอแล้ว เฮ้ยคนละตี้คนละตี้คนละตี้
โคลตี้ไหม ใช่
ข้างหลังยิง
เออ
จะเอาปะล่ะ
หัวมันเลย
เฮ้ย
เฮ้ยไปไหนดีวะ อุ้ยมาแล้ว
ยี่สิบห้านัด
มาแล้ว
กระสุนที่เหลืออยู่
จัดไปน้องชายพี่
กระทะปลาตาย เห็นไหมมันมีคนปากระทะ ขึ้นอยู่อะ ที่หนึ่ง หลัง
ไม่ไม่ไหววะต้องไปหาปืนหากระสุนก่อน
หลังหลัง เดี๋ยวขวาเนี่ยใจเลย
สวย ยู เอ็ม พี นี่แหละ แม่นกว่าวะ
เฮ้ย
<laughs> มันอ้อมซ้ายอะ
ที่เดิมจาน
มาแล้ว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 
สองโต
ใจ ตัวเอง
อ้า
โอ้โหย
โอ้ย โอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่
แมตช์แรกต้องบูชายัญก่อน เอาไหมเอาไหมเอาไหม อีลันเกล ที่นี่มันคืออะไรวะมีใครรู้ปะสถานที่แห่งเนี้ย
เอานี่ไง ในแผนที่อะขึ้นอยู่นี่
พิพิธภัณฑ์เหรอ
นี่นี่เห็นไหมเห็นรูปภาพนี้ไหม
อ๋อ ก็คือเขาเป็นพิพิธภัณฑ์เก็บอนาคตเราอนาคตเราคืออยู่ในภาพใช่ไหม
เนี่ยแหละอนาคตเรา เห็นชื่อไหมเห็นชื่อไหม
อนาคตเราคือเป็นผู้รับเหมาทำตู้พวกเนี้ยเอาว่ะ พี จี ซี สองพันยี่สิบสี่
อ่ะ เดี๋ยวจะมีชื่อเราตรง
จัดไป มีชื่อเรา
จะมีชื่อเราในสองพันสามสิบ
โอ้
ฟอร์มก่อนฟอร์ม
สองพันสามสิบเลยเหรออีกห้าปีเลยเหรอ
<laughs> ใช่ถึงตอนนั้นอาจจะไม่มีคนเล่นแล้วไงเราก็แชมป์ไง
คืออาศัยช่วงคนไม่ค่อยเล่นปล่อยให้เราไปเจอบอทอย่างเงี้ยเราก็แชมป์เงี้ยนะ
เราก็แข่งกับหน้าใหม่ไง
ได้ดูคลิปพี่กินยัง
คิดอะไร
ดูแล้ว
เล่น
ดู
จาน
ตึงจัดพี่กิม
แต่เปิดบุกติอ่ะดูแต่เปิดบุกติอ่ะล่าสุดอ่ะ
เอ้ยโยได้ได้ปกติแล้วไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละ
เนี่ยเดี๋ยวโยหารถไอ้นี่เลย รถคันสีส้มแล้วก็เปลี่ยน skin เป็นปกติ ขอแซดหน่อย
<chuckles>
หูยมีคนนั้นอะ
อยากได้ก็ต้องไปหาเอง
มีคนนั้นอะมีคนนั้นอะเอ้ยแยกแยกไปลงตรงนู้นไหม มาเขียวปะหรือจะลงนี่
ตรงไหนจาน
อืม
เนี่ยมามาเขียวอะ
กากาหน่อย กากาหน่อยมาแล้วเนี่ย
เยอะไอโยเอาจริงดิ
โอ้ไปม้าเขียวดีกว่ามั้ง
เออมาเขียวเหอะขอร้อง
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วผมมาแล้ว
มีรถด้วยมีรถด้วย
รับรับ
โกโกมาโก
<laughs> ขอร้องเถอะว่ะออกมาเถอะ
แล้วผมล่ะ
เออเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
วิ่งออกมา
ได้รถแล้วได้รถแล้วโยโยออกมาได้ปะกำลังไปรับโย
รับด่วน
วิ่งออกมาเลยโย
โยมาแล้วเนี่ยเร็ว
โย
อย่านะ เออเอาดิปืนพกยิงขู่ เออเอาดิ เออเอาดิ
มันต้องยิงโดนสักนัดแหละเมื่อกี้
นี่เลย นี่แหละอย่างน้อยมันต้องมีอะไรให้เราบ้างดิวะ หืมยากักเกาะ โกดังเบลเลอร์เลยมียากักเกาะ
<laughs>
มีอยู่สองชิ้น ใช้พื้นที่ได้เป็นประโยชน์มาก
ไปยังพร้อมละ
โอ้โห
เกมดี
พร้อมละด้วยลูกซองละ
ไม่มีของอ่ะ
เนี่ยน้องบ้านตรงข้ามมีรถสองคันเนี่ย
เผื่อใครอยากได้ปืนลูดกับกระสุน
ดากูนอฟ เอเค
เฮ้ยเป๋าสามว่ะ
โอ้ย
ตรงนี้นะมีกระสุนเพิ่มอะ เอช เอ็ม จี อะ
เฮ้ยมีคูณหกว่ะ
กับลูกมัน
มีคูณสี่ ตรงนี้นะ โว้ย มึงก็ซิ่งเกิน ปิดประตูใส่หน้ากูด้วยไอ้เหี้ยคูณหกว่ะเอาปะ
ได้เลยจาน
คูณหกอีกอันหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ
หาปืนเคาะอยู่
อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีเอทอยู่ตรงนี้ พร้อมยัง ไปพร้อมละ รถเยอะอยู่นะเราจะไปไหนไปเสริมหรอหรือว่าไปที่อื่น
ไปไหนก็ได้
ดูจากจุดยุทธศาสตร์แล้วไปโบ๊ทยาร์ดปะล่ะตรงเนี้ย
ไม่มีหมวกอ่ะ
ไป
บดหยัดไปนึง
อยู่ในวงเหมือนกัน
ได้ได้
ไปบ้าน
โอ้ยมีมีคนนะจาน
ไปบ้านข้างบน
โบ๊ทยาร์ดเหรอมีคนเหรอ
ไปบ้านข้างบนนี่ไง
บ้านไหนเนี่ยเหรอ
ในบ้านข้างบนเนินอะ
โอเค เราจะไล่ฟาร์มเป็นจุดเป็นจุดไปก่อนเนาะเล่นแบบ
ได้ฟาร์ม
มืออาชีพเขาเล่นกัน
แล้วก็ของไปให้ใช่ไหม
เฮ้ยเราก็ต้องไปฆ่ามันสิ
<laughs>
<laughs> เอาของไปให้เขาใช่จะพูดอย่างนั้นก็ได้เนี่ยชุบกันแล้วด้วยข้างๆเลยโอเคครับ
เจ็ด
กระสุนห้าร้อยนัด
เจ็ดเนี่ยไทยเอ็มซีแบบไหน
แบบไหนแบบไหน
กระสุนห้าร้อยนัดเลยเหรอ
ไม่เอาไม่เอา พร้อมแล้ว
นี่เจอนี่เก็บหมดเลย
ไปไปไป โอเค ไปยัง
ไปไป เจ๊เจอคนเหรอ
ใช่อาจารย์อยู่ที่ชุบ
อ๋อ กี่ตัวเจ๊เห็น
ว่าน่าจะหลายตัวอยู่อาจารย์ ข้างบนอ่ะ
อยากเห็นใกล้ๆไหมล่ะ
อ๋อที่ชุบตรงรถฮอกอะเหรอ อ๋อตรงนี้
ใช่ใช่หอนะ
เฮ้ยเราเราจะไปเหรอโยเราอยู่ที่ต่ำกว่านะ
โย
อ้าว
ไม่เอา
อ้าวยังไง
เอ้ยเฮ้ยกูเห็นละกูเห็นละ อืมอืม
เราจะข้ามน้ำไป
อืมโห โอ้ย มึงดีนะที่เราไม่จอด อุ้ย ข้ามน้ำนี่ไง
โอ้โห
โห
ข้ามน้ำ
โอ้โหข้ามน้ำ
ของแท้
เหลือจะเชื่อ
ข้ามจริงๆ หมายถึงว่าเดินข้ามน้ำอ่ะไม่ได้ขับรถข้ามน้ำ
<laughs>
ให้มีครั้งที่สองนะ
คือลงด้านล่างมันลึกอะนึกว่ามันจะตื้น
โอ้
ๆแต่ล้อแตะพื้นมันไปได้อยู่
กูไปอะไรเงี้ย
ไว้เหอะเมื่อวานมึงจะพลิกกูอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
อะไรนะจานอะไร
อีกลำ
มึงจะพลิกลำกูอย่างเดียวเลยเมื่อวานเนี่ย บ้านเยอะแยะ
ตรงนู้นอ่ะ
แบนคนขับอะ
ตอนที่เรามาบ้านหลังแรกมีรถเยอะอยู่นะสองคันสามคันแต่ตอนนี้
ตอนนี้แบน
วิถีชาวเกาะแล้วแหละเดิน
กระสุนทองมีนะร้อยหนึ่ง แม็กเทพใครเอา ผมเอาเอง
มีคาอยู่ตรงนี้นะ
พูดทำไม
คาก็แปะ
อุ้ยเปลี่ยนเลยอย่างนี้ ใครมันไม่เก็บเข็มเนี่ย
แม็กแม็กแม็กเทมอีกนะ บ้านนี้บ้านนี้
ไอ้โกเอเอเอเปิดรับไปหรอ
เปิดรับสองคน
เฮ้ยนู่นนู่น อุ้ยหยุดหยุดจุดชุบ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 
ให้เจษมันอ้างชื่อพี่กับ Gluay นะ
อะไรนะ
ให้เจษมันอ้างชื่อพี่กับ Gluay นะ
โอ้ยตีโอ้ยตีสี่
ไม่เอา
<laughs>
เราจะยิงมันยังไงจากตรงนี้
จับ
ดูนะระยะนี่
จับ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 ไปอยู่กับพี่ยอดอ่ะ
เออ เอายอดเลยเจษอะ
กู กู
<laughs> ยิงตรงไหนกันอะ
นี่ตรงม้าเขียวตรงม้าเขียว
โอ้จุดชุบ
ฝั่งโน้นอะ
โอ้ยไกลจัด
ไกลอยู่ไกลอยู่
เออ กิโลหนึ่งอะ
<laughs>
ไม่ใช่กิโลดิ
เอ้พันกิโล
หกร้อยเมตรอะหกร้อยเมตรอะ
จากก ทม
สกายิงไม่ถึงว่ะ สกายิงไม่ถึง
เล็งเล็งประมาณแทงน้ำอะถ้ายิงอะเล็งตรงแทงน้ำเลยอะ
ใช่เหรอ
เออ แล้วแต่ปืนอะใช้ปืนอะไรอยู่วะ
คาดิ กระสุนย้อยจัด
ถ้าขาก็เล็ง
โอ้ยกระสุนเฉี่ยวหัว
ลง ลงกลางแทงน้ำอะประมาณไอหอคอยอะถ้ามันอยู่ด้านล่างอะ
อืม มันต้องมีโดนบ้างเหรอวะอุ้ยเอ้ยเจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดหลังเข้าเจ็ดเจ็ดมีหลังเข้า
โอเค
โอ้ยกูโดนแล้ว
ตรงไหนอะ
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยอยู่อยู่ข้างหลังเอาเลย
คานลงมาได้ป่ะพี่
คานคานอยู่ฮะคานอยู่ นี่ไงไอ้สัตว์เล่นคอเยอะ
mark หน่อย mark หน่อยตรงไหน
เอ่อปั๊มโกดูนะเนี่ยม้าเขียวลงไปข้างล่าง อยู่แถวนี้แหละ
ไม้เขียวไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยแถวแถวเนี้ย
ใกล้เราเหรอ
ใช่ใช่ใกล้เราเลย
ไหนวะ
ยังไม่เจอนะจ๊ะ
ยังมองยังไม่เห็นนะ
แต่ตะกี้ใครยิงสกา หรือพวกเราอ๋อโอเคพี่
ผมผมยิงสกา สกาผมยิง
พี่หล่อนไปเอง
แต่คนที่น็อกพี่ตรงไหนวะ
นั่นน่ะดิ
<laughs>
หลังเราอะ
กระสุนปริศนา
กำลังมันเลย หรือว่าไอ้ตี้มันวะตี้มันน็อกเรา
มัน
หูมันไกลขนาดมันยิงโดนได้ไงวะ
ไม่
นี่นี่ยิงไปหมดสองแม็กยังยิงไม่โดนเลย
ไม่ผมอยู่ตรงเนี้ยนี่ มันยิงมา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 
ตรงไหน ที่เดิมใช่ปะตรงนู้นอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ว่าไม่ใช่แล้วมันยิงเข้าหัวนี่หลุดเลยอะหมวกอะ
ข้างๆเราเลยอะข้างๆเราอะ
เออน่าน่าจะข้างๆเรา
ไม่รู้แถวไหนอะตรงนี้ปะ
โอ้โหแย่แล้ว
ตรงเนี้ยมันเห็นเนี่ย
เจอกันห้าหกโมงนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ
แถวเนี้ยแถวเนี้ยมันเห็นอะ
มาเล่นเลย
พี่ยังไม่ตื่นเลย
โหดีนะมีหมวกสแปร์
ปก
เฮียแล้วมันจะซ้ำด้วยตะเกียแต่ว่ามันมันมาจากแถวนี้แหละที่รู้สึกได้นะประมาณเนี้ยประมาณมามาเขียวอะ
เนี่ยผมอยู่ตรงเนี้ยมันยิงผม
เอ้ยเจอแล้ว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 มันขับรถมันขับรถ
ตรงไหน
ไปนี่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 ตรงมาเขียวเลยขับรถไปหลังเขาตรงนู้นละหลังเขามาเขียว
ตรงไหนพี่ เอาเลยละเอาเลยละ
เฮ้ยหรือว่ามันอยู่นี่วะ นี่ปะเนี่ยระวังนะตรงมาเขียวเนี่ย
ไม่อยู่นะจาน
โอเค แม่งซ้ำกูเกือบตายเมื่อกี้ เราไม่มีรถว่ะทุกคน เราต้องเข้าวงแล้วนะ
ใช่
อันตรายมากตรงนี้
ใครรถไปทิ้งน้ำวะ
นั่นน่ะดิ อย่าให้กูรู้นะ
นี่ ตรงนี้มีเดินไปก่อน จะไปไหนอะเซเว่นเหรอ
เข้าวงดีครับ
เซเว่นเหรอ
เซเว่นคืออะไร อันนี้มุกอะไร
นี่เซเว่น มุกคนเขาเล่นกันบ่อยๆไงเขารู้กัน
เขารู้กันหมายถึงเขารู้กันแต่กูไม่รู้ ถูกไหม
ใช่
ดีม้าเขียวไม่มีคนถ้ามีน่าจะตาย ข้างล่างนี่มีหรือเปล่า
มีสิ
ข้างล่างเปิดประตูแล้วแต่ว่า
บ้านชุบอะ มีแน่นอน
airdrop ลงว่ะ โหโล่งมาก
ยังไม่เห็นอ่ะ
นี่ตรงนี้มี smoke ตรงม้าเขียวนะมี smoke
เข้าวงก่อนจาน
ไกลเกินว่ะ
โคตรโล่งเลยอุ้ยรถมา ตรงถนนเห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไอ้ ไอ้เหี้ย
จะยิงมันสิถ้ามันยังไม่เห็นเราอะ
จักรยานนี่ มันเอารถ มันเอารถเล็งรถเล็งรถ
เอาดิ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  ไอ้มันโลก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  มันโลกมันโลกเว้ยมันโลก
เฮ้ยจาน
โอ้ย
อ๋อโยยิงนี่หว่า
ไอโย มันไปไหนวะจักรยานอะ
ไม่เจ็บมันอะ
ยังยังปั่นอยู่ยังปั่นอยู่
อันไหน
อืม
ปั่น
อยู่ไหนนะ
นี่ตรงนี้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 
มันจะปั่นเข้าบ้าน รีบเร็วรีบ
อยากเห็นเหรอ
ไอ้ดอกตกใกล้ๆแล้ว
เร็วรีบวิ่งเลยไม่งั้นมันจะหลบบ้านแล้ว
มันเข้าบ้านแล้ว
ไปเอารถได้ไหมไปเอารถ
ไปดิไปดิ
เฮ้ย ขวายิง
มันอยู่ตรงนี้มาร์คเหลือง
โอเคโอเค เฮ้ยผมจะผมจะไปเอารถนะ เดี๋ยวผมสมมติก่อน
เฮ้ย มีคนยิงจากปั๊มว่ะ ชน
ใช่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 
ด้านหลังเหรอด้านหลังเหรอ
ใช่ใช่จากปั๊มด้านหลัง
เราต้องเข้าบ้านด้านหน้าเนี่ย
เราต้องเราต้องเอารถเว้ย ไม่งั้นเล่นไม่ได้วะ
ไม่ไหววะ เอ้ย ใครมี bandage มั้ง
จะมีสไนหรือเปล่าเนี่ยเสียงหัวใจมาก
มีมีเดี๋ยวแบ่งให้
เร็วขึ้นขึ้นรถใคร สวย
ไปบ้านนี้เนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอตัวนั้นอยู่หลังบ้านอะไปลุมมันได้นะไปลุมมันได้นะมันมีตัวเดียว
อะไรบ้างหรือว่าอะไร
ไปดิไปดิขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
มันอยู่หลังบ้าน
โยอยู่ไหนอะ
ผมกำลังวิ่งไป ผมวิ่งไปได้ไปก่อนเลย
นี่นะ
เฮ้ยมัน
เฮ้ยมัน
ไอ้
ปั่นจักรยาน
ไปแล้ว
ปั่นจักรยานปั่นจักรยานรอรอเลยรอเลย
ไปเลยไปเลยไปเก็บแม่งก่อน
มันมาฟังผมมันปั่นมาฟังผมแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ใช่ไอโยโยยิงได้ปะ
ยิงอยู่
โอ้โห
คิดบ้านคิดบ้านไหม
กูลืมทำแบบขี่มา
มันอยู่ไหน
เจ็ดเจ็ดรอเลยนี่อยู่หน้าเราเจ็ดอยู่หน้าเรา
เนี่ยด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าเนี่ยซ้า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 ย
จานอยู่หลังเนิน
เจ็ดยิงเลยเจ็ด
มันปั่นไปไหนแล้ว
มันไปไหนวะ
เจ็ด
เฮ้ยจาน
ล่อมันมาหาเพื่อน <laughs> กูไปแล้ว โอ้ย
แล้วผมล่ะแล้วผมล่ะ
รอเออเดี๋ยวไปรับ
ผมอยู่ข้างมันเลยเดี๋ยว
เจ็บเจ็บ เราอะเจ็บ
กูลงจอดก่อนเลย
เอาหมวกแป๊บ
โอ้ยรถจะระเบิด
เอา
เฮ้ยโยน
เอ้า
เอาโยกูไปแล้ว
น้อง
แข็งใจไว้ ไม่ไหวว่ะ โอ้ยจะไปเอาเขาเจอเขาสวนกลับมา
อืม
<laughs> ถอยอย่างไวเลย
ผมวิ่งไปได้เพราะว่า
เฮ้ยมันมันมีรถมันมีรถได้ยินเสียงรถ
ใช่รถสี่ รถจี๊ปอะ
อุ้ย ตายนะกูบอกเลยนะ มันเก็บศพไปโยแน่เลยวะ
ไม่รู้อะแต่เดี๋ยวมันก็มาบ้านนี้แหละ
อืม มันน่าจะฟาร์มศพไปโยอยู่นะ
ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งอ่ะ
สั่งเวยไปแล้วหนึ่งศพ เดี๋ยวผมวิ่งไปเดี๋ยวผมวิ่งไป
เฮ้ยโก
มาวะ
อัดอัดไปตรงศพโยอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยยังอยู่นะข้างบนยังอยู่นะ นี่ไงได้ยินเสียงปืนอยู่
รอดูวงได้เลยครับ
ไม่มีปืนค้อนเนี่ยเล่นปืนไกลไก่นี่
โดนนัดนึงโดนนัดนึงตรงนี้
ตรง mark นั่นน่ะตรง mark ตัวหนึ่ง mark ส้มเอ้ย mark เหลือง
ใช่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 
วิ่ง
Sniper Elite อยู่ตรงนี้นะ
หลังรถน่ะพี่หลังรถ แม่งนอนหลังรถกันบานเลย
ใช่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 
รถมันจะระเบิดเว้ย
ไอ้หลังเราก็ยิงไม่หยุดเหมือนกันนะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยวงสวยว่ะ เฮ้ยใครโดดหน้าต่างอ่ะ
ยิงหน้าต่างยิงหน้าต่าง
อุ้ยสโมคข้างบนเต็มเลยว่ะ
ไอ้โก้ลูกกระสุนเยอะจังวะ
เยอะ
เยอะ
ปืนเขียวสามร้อยนัดละ
โอ้โห มาแล้วมาแล้วข้างบ้านเรามาแล้ว
เฮ้ยเจอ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  มักมักส้มมักส้มมักส้ม
ข้างบ้านเรามาแล้วนะ หลังบ้านเรามาแล้ว
mark ส้มตัวนึงนี่หว่า
เฮ้ยเจอเจอเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยนี่นี่ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
โอ้โหกูเล็งสไนเพื่ออะไร
โอ้ย mark ส้มเจ็บอ่ะน่ะ ชิดป่ะชิดป่ะ
ห้องน้ำมันโดนโดนยับเลยห้องน้ำอ่ะ
เออ
น้อง
สวย
นี่ไงปีนหน้าต่างออกไปคว้างระเบิดใส่มัน
เพื่อนมาชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนมาชุบสวย
ทำแล้ว smoke เจสใน smoke
คว้างระเบิดคว้างระเบิด
เจสล่วงไปแล้วเหรอ
ผมผมผมมาปาระเบิดนะ
เจสตายยังตอนเนี้ย
ยังยังยัง
ยัง smoke นะตรง smoke สีชมพู
ยังไม่วิ่งเลยว่ะความยาว
ต้องใส่รถเลย
ไปดีกว่าวะ เชื่อมีรถมา
ไม่ขับรถหนี บ้านนี้มี first aid สองอันนะเผื่อใครเล่น
เออมันออกมาตรงรถ
เฮ้ยแม่งเอากันวะ
ไอ้ม้าเขียวยังอยู่นะม้าเขียวยังอยู่นะ วี airdrop
ยิงให้ระเบิดเลย
หิวว่ะ
ยิงให้ระเบิดเลยรถ
หลังหินหลังหินหลังหิน
เฮ้ย สองร้อยนัดจัดไป
เฮ้ยวงที่เราว่ะโคตรสวยเลยว่ะ
เล่นบนบ้านก่อน
ยิงคันส้มอ่ะคันส้ม
อุ้ยโดนแล้วว่ะ
บนเนินยิงบนเนิน
วงอยู่กับเราวงอยู่กับเรา ใจเย็นใจเย็น สังหินกูมันมีนี่ว่า
มันยิงไม่ได้ว่ะโก
เฮ้ยมาหากูคนหนึ่ง
เชื่อแล้ว
ระเบิดวะ
หลังหินมา mark ส้มเหรอ
ใช่
อุ้ย
อย่ายิงมืออยู่เนี่ยโห
ใช่ใช่เห็นแล้ว mark ส้มเจ็บ mark ส้มเจ็บ มันเจ็บ
มันไม่โผล่เลยว่ะ
ไม่มี blue zone ว่ะ กูไม่มี blue zone เฮ้ยชิดกู
เฮ้ยข้างข้างข้างหลังมานะข้างหลังมา
โอ้เจ็บมากตัวนี้ ตัวนี้เจ็บมาก
เฮียข้างหลังขับรถไปนู่นละ
เข้าบ้านกูละ อยู่ในบ้านกูคนหนึ่งนะเจ็ด
น่าจะฟาร์มของมึงฉ่ำเลยว่ะ
ไม่ไม่มีของมีแต่ยาเหลือ first aid เซียนหมดแล้ว
วงบีบวงบีบ
อยู่งี้อยู่งี้เจ็ดอยู่งี้อยู่งี้เจ็ด มาเขียว
โดนนัดหนึ่งเจ็บจาน
สวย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 
ปั๊มยาปั๊มยา
ออกมามึงตาย
เดี๋ยวก็โผล่ วงบีบเดี๋ยวมันโผล่เล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อน
ใช่ อือหือเฮียแม่งหลอกล้อกู
จานเจ็บ
มัน
โอ้โห
ไม่โดนนะไม่โดนนะด้านล่างนี่
ตรงนี้ก็มีว่ะ
ไปไปหามัน
โอ้โหย เวน
ตรงไหนยิงเจ็ดอะ
นี่จาน mark นี่ mark
โอ้โห
mark นั้นอะ
โอเคโอเค ขับรถแล้วขับรถละ
บ้านนั้นมีคนนั้นอะที่มันทิ่มอะ
อยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวมันก็ยิงกัน
อยู่หลังต้นไม้เจ๊อยู่หลังต้นไม้นี่
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
โอ้ยวิ่งมาเต็มเลย
มันอัดระเบิดบ้านนั้นเว้ย
ทางลงอยู่ไหนวะ
มันเก็บถังน้ำมันไปโยนใส่อะ ไปด้วย
จ่ายมาด้วย
หลังห้องน้ำหลังห้องน้ำมาเขียว
ตรงนี้เจ๊ตรงนี้
ตอนนึงจานเจ็บมาก ตั้ม
อุ้ยมันเจ็บมันนะมันเจ็บมันนะ
เดี๋ยว
เจนเนตหมดไอ้เหี้ยเจนเนตหมด ถ้ามีเนตอีกอะบัตได้ไหมแก
เฮ้ยเราอยู่เราวงวงเรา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 
วงเราหรือมัน
เออวงมันด้วยนี่หว่า ในบ้านนี้ตัวนึงจาน
มันด้วยวงมัน
ถ้าวงบีบต่อเราตายด้วย
น็อกตัวหนึ่งเจ็ดหลังห้องน้ำ
สวย
อุ้ยเจ็ด
จาน
กูไม่มีเลือดว่ะเจ็ดเจ็ดมีเลือดปะ
มามามาเอาไปก้อนหนึ่งนี่นี่
จะตาย
โอเคน้องชายพี่
วงบีบแล้วชิดกำแพงด่วน
บุระเบิดมานะ ออปชั่นแม่งเยอะจังวะไอ้เหี้ย
ไฟมาแล้ว ไฟมาแล้ว
เหี้ยบูโซนถึงปะไม่ถึงก็
โอ้ยดีนะมันปลายนี่มันปลาไม่ถึงถ้าถึงเราตายแล้วนะ อย่าบอกมึงจะปามาอีก
ไม่ถึงนะมันแต่มันปลามั่วหรือเปล่า
โอ้โหบ้านหลังนั้นก็มีว่ะจาน
โอ้เห็นแล้วมันปามาแล้วเดี๋ยวมันปามาแล้ว
หลังบ้าน ระเบิด
กดดันว่ะ โอ้ระเบิดตรงหน้า
ระเบิดมานะ
เฮ้ยระเบิดมันเยอะจังวะ
เออ กูไม่เหลืออะไรแล้ว
แปดไปเลยแปด
เจมมีสโมกป่ะ
ยังยังไม่มีจานหมดแล้ว
ยังไงแล้ว
ขวามีนะขวาหลังกำแพงอ่ะ
ไม่รู้
ตรงนี้เจ็ด
เออเหลือตัวหนึ่งเห็นปะโปเห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วปืนโผล่น่ะ ปืนโผล่หลังกำแพง
สิบวิจานผมมีแฟด จานมีสโมกปะ
ไม่มีพี่ไม่เหลืออะไรแล้วโหตีตีสี่เลยเหรอวะ
ถ้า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 เล่นถ้าเล่นเดินเดินขวาก่อนแฟดแฟดขวาก่อนแล้วก็ยิงยิงขวาก่อนเล่นหลังบ้านนั้นน่ะถ้าเก็บได้นะ
ครบไปเลย
เก็บปืนเก็บปืน
โอ้
เฮ้ย
เออ
อ๋อ สี่สองไอ้เหี้ย
ไม่ไหวออก
มุมมุมแม่งดีกว่า <laughs> วงไปอยู่กับมัน
โอ้แต่งไว้ก็ได้ที่สองวะ
ครบตี้เลยอะระเบิดแม่งมีสิบลูกได้มั้ง
ระเบิดแม่งเยอะเกิน สำหรับใครที่ชื่นชอบผลงานของเราก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ